ชื่อทีครับ
ชื่อทีนะครับ
ชื่อถิงค่ะ
ถิงนะครับถามอะไรพี่ก็ได้ครับพี่จะตอบแค่ใช่หรือไม่นะครับเรามีตัวช่วยให้ด้วยทุกๆตัวช่วยเนี่ยเงินรางวัลจะลดลงไปทีละ200 บาท
ทำงานเกี่ยวกับอสังหาหรือเปล่า
ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับอสังหาครับ
เกี่ยวกับวงการ beauty หรือแฟชั่น
ไม่เกี่ยวครับ
เกี่ยวกับร้านอาหาร
ร้านอาหารก็ยังไม่ใช่ครับ
ของกิน เป็น
เกี่ยวกับพวกกฎหมายหรือเปล่าคะ
กฎหมายยังไม่ใช่ครับ
อาชีพมีใช้ความครีเอทีฟไหมครับ
อาชีพมีใช้ความครีเอทีฟครับ
เป็นเกี่ยวกับ marketing โฆษณา
Marketing ถูกต้องครับทำไมถึงคิดว่าเป็น Marketing
Marketing
จริงๆผมก็เคยทำ marketing มาก่อนแฟชั่นไม่ถูก beauty ไม่ถูกก็เลยคิดเป็นอาจจะเป็นแนวแบบคนชิคๆหน่อยเป็นสายเอเจนซี่ marketing อะไรเงี้ยเออ
อ๋อ โอเคถูกต้องครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
ค่ะ
นี่ครับ
โอ้ใจอย่างนี้เลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ปั้นแบรนด์ให้ดัง เพิ่มยอดขายให้ปังด้วยการตลาดออนไลน์ สวัสดีค่ะ ลินกิรตยาผู้บริหารบริษัท Wiz Marketing Group ค่ะ บริษัท Wiz Marketing Group เนี่ยช่วยปั้นแบรนด์ให้ท่านนะคะ ตั้งแต่เริ่มมีแบรนด์เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะทำการสื่อสารไปทางช่องทางโซเชียลมีเดียให้กับท่านจนถึงค่ะ ปิดการขายค่ะ โดยการที่เราก็จะมีบริการตอบแชท มี telesales ในการปิดการขายให้กับท่านนะคะ เรียกว่าครบจบที่เดียวค่ะ Wiz Marketing Group ค่ะ